ฉันอยู่ตรงนี้ มันคงเสมอ พร้อมสร้างประสิทธิภาพดีเยี่ยมสุดยอดเพื่อเธอ สร้างสุขงานช่างทุกโรงงานทั้งลดต้นทุนและช่วยผ่อนแรงบำรุงรักษา เครื่องจักรหมดทุกปัญหา ป้องกันลูกปืนแตก เพราะจาระบีแห้ง HI-POWER ปรับการไหลจาระบีได้เองดังใจเธอต้องการยังไงได้ป้องกันไม่ให้เติมเกินแต่มีจาระบีละลื่นตลอดเวลาได้อย่างสม่ำเสมอฉันคือ HI-POWER กระปุกเติมจาระบีอัตโนมัติเติม refill ได้ฉันคือ HI-POWER autolubricator ที่โรงงานผลิตมากมายใช้กันอย่างทรงประสิทธิภาพทรงพลังในทุกหนแห่งสร้างสุขงานช่าง factory maintenance ทำงาน auto แบบปลอดภัย ใช้ในงานยาวนานติดตั้งง่ายทุกที่กักเก็บจาระบีได้เป็นอย่างดีเหมาะกับเครื่องจักรทุกประเภทเหมาะกับลูกปืนทั้งที่แคบที่สูงที่อาจจะเบียดทุกงานหนักกลายเป็นเรื่องง่าย HI-POWER พร้อมเคียงข้างทุกโรงงานการผลิตลดต้นทุน สร้างสุขงานช่างทุกโรงงาน สุขกายสุขใจ